สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิก สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่อง Sanya ครับผม วันนี้เรามาดูวิถีธรรมชาตินะครับ แล้วก็วิถีไทยบ้านนะครับ แบบสไตล์ของช่อง Sanya ครับผมนะครับ นะครับ วันนี้เราก็มาดูวิธีดำนานะครับ นะครับ ทำนานี่เป็นกระดูกสันหลังของชาตินะครับ เนี่ยครับ
คือว่าบ่แม่น
ข้าวกิโลละห้าบาทนะครับ ข้าวเปลือก แต่การทำนาเนี่ยลงทุนนะครับ ลงทุนค่อนข้างหนัก แต่บางท่านก็จะพูดพูดมาว่า แล้วทำทำไมนะครับ อืม
ไม่ได้กิน
ถ้าผมจะตอบแบบแบบเป็นกลางก็คือ อ่าทำไว้กินครับ เหลือกินก็ขายครับ ถ้าถ้าไม่ทำนะครับ ก็ก็ไม่มีกินนะครับ ถ้าจะซื้อกินก็ ก็ ก็บรรพบุรุษก็ทาพาทำนะครับ ก็ทำมาแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับก็ทำ เนี่ย ขั้นตอนนะครับก็คือเราไปถอนกล้านะครับ อันนี้ถอนกล้าแล้วก็มัดเป็นมัดอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ นะครับ เราก็มัดอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับ อย่างนี้งานนาหนึ่งก็ใช้ประมาณยี่สิบมัด ถึงเกือบสามสิบนะครับ ก็ถอนนะครับ ถอนก็ใช้แรงงานคนนี่แหละครับ ถอนถอนแล้วก็มัด นะครับ อันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ของลุงนะครับ เป็นของพี่น้องนะครับ นะครับ ญาติผู้พี่นะครับ เนี่ยครับ เจ้าของนานะครับ วันนี้ผมก็มาช่วยนะครับ ลงแขกครับ เหมือนโบราณครับ โบราณก็ลงแขก นะครับ แต่ผมไม่ใช่แขกนะ แต่ผมมาช่วย นะครับ
เพราะมันมีหนวดเหรอ
นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ระยะห่างแต่ละต้นก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นะครับ หรือประมาณไม้บรรทัดหนึ่งฟุต นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ที่ปักปักดำก่อนนะครับ ก็จะเริ่มเขียวๆแล้วนะครับ แล้วก็ได้เวลาใส่ปุ๋ยนะครับ แต่ โทษทีพี่น้อง ปุ๋ยแพงซะเหลือเกินนะครับ สอบละพันกว่าบาท ครับ แต่มาดูแล้วข้าวกิโลละห้าบาทกับปุ๋ยสอบละพันกว่าบาท มันช่าง อะไรประมาณนี้ครับ อาหารหมาสิบกว่าบาทนะครับ โลละสิบกว่าบาท นะครับ ข้าวที่กินได้โลละห้าบาท นะครับ ดูพี่น้อง ผมเนี่ย กินข้าวถูกกว่าอาหารหมาอีก <laughs> นะครับ ข้าวที่กินได้ถูกกว่าอาหารหมา
คอมเมนต์มัน
นะครับ
ทำไมแกไม่กิน
เนี่ยครับ อันนี้เป็นธรรมชาตินะครับนี่อันนี้ยามเย็นนะครับ ยามเย็น นะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันมาถึงตอนนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับ เอฟ ซี นะครับ ยังไงก็ทักทายกันมานะครับยังไงเข้ามาแล้วก็กดติดตามให้ด้วย นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับคนทำคลิป นะครับต่อไปจะได้มีคลิปใหม่ๆเข้ามานะครับ ช่วงนี้ก็ ไม่ไม่ได้ทำคลิป เอ่อเพราะช่วงนี้ก็ภารกิจนะครับ นะครับเกี่ยวกับไร่นานะครับแล้วก็ทำสวนด้วยนะครับ ก็จะห่างๆนิดนึง ไม่รู้จะเอาอะไรมาลงก็เป็นเอาเป็นเกษตรก่อนก็แล้วกันนะครับแล้วก็ติดตามไปเรื่อยๆครับมีคลิปดีๆนะครับนำเสนอเรื่อยๆ นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ